ทางนี้พี่ทางนี้
โอเค
ยังไม่เสร็จเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ้าว ใส่เลยพี่เค้กใส่เลย ตอนนี้นะฮะ มาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาอยู่กับพวกเราเช่นเคยทั้ง3คนนะครับอยู่ใน part ที่น่าจะ9แล้วนะจำไม่ผิดไม่ได้เล่นหลายวันนะครับเพิ่งนัดรวมตัวกันได้นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วพวกเราไปเจาะที่แกนกลางโลกมาเมื่อกี้เพื่อไปเอาไอ้ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวให้ดูคือตัวไหนเราได้ตัวนี้มานะครับนี่ไงไอ้ตัวเนี้ย เราได้มาแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะไปดวงจันทร์กันนะครับพอดีน้องเค้กน้องเกมกำลังเตรียมอุปกรณ์ให้เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ครับ เราจะแพ็กเกจ คล้ายๆกล่องเก็บอุปกรณ์เนาะเนี่ยอย่างเช่นเรากดลงไปครับเนี่ยมันจะเก็บสิ่งของเข้าไปไว้ ชิ้นเล็กลงกว่าเดิมเห็นไหมครับมันจะสามารถเอาไปเก็บในชั้นเก็บของได้เราจะไปดวงจันทร์กันวันนี้ เราจะลองไปขุด ชั้นแกนกลางของดวงจันทร์ ไปดูซิว่ามันจะมีอะไรนะครับ โอเคเริ่มกันเลยเดี๋ยวให้น้อง จัดสรรอุปกรณ์ตอนนี้กำลังแพ็กเกจสินค้า ไม่ใช่สินค้าสิเขาเรียกว่าอะไรวะ แพ็คสิ่งของที่จะต้องไปใช้อย่างเช่นรถนะฮะชิ้นใหญ่สุดก็จะเอาไปรถคันหนึ่งแล้วก็มีอะไรบ้างมีไฟฟ้า RTG มีหัวขุดระดับ3นะครับ ถังเก็บดินแล้วก็หัว ที่เอาไว้ทำถนนทำพื้นนะครับประมาณนี้นะครับ น้องเค้กน้องเกมขอเสียงหน่อยครับไหนใคร
แค่นี้นะ
สวัสดีครับ
เค้กใครเกมเนี่ย
สวัสดีครับ
แก๊บแก๊บ
นี่น้องเกมเสื้อเขียวๆเนี่ยน้องเกมโอเคอันนี้คือน้องเค้กนะครับส้มๆเนี่ยบินไปบินมา ตอนนี้เราน่าจะพร้อมกันหรือยังครับ
ถังเก็บดินเราอยู่ไหน
ถังเก็บดินแพ็กเก็จแล้วครับในข้างล่างเนี่ย
อยู่นี่นี่ อยู่นี่
ใส่แล้วโอเค
ใช่ใช่ใช่
ไฟฟ้าเราอ่ะ
ไฟฟ้าอยู่ในนี้
ไฟฟ้าเอามาเดียว RTG หรือจะเอาไปอีกเหรอ
เอาไปสองอัน
แล้วอีกไม่น่าพออ่ะต้องสองอัน พอวะ บอใหญ่ไม่พออ่ะ
อันนี้เอาไปด้วยเหรอเนี่ย
เอาไปไหม
ก็อันนี้ไม่เอาไปก็ได้อันนี้ไม่ต้องเอาไปหรอก
ไปหมด
เฮ้ยอยู่ยานมีอยู่ยานมีสองยาน
อยู่ยานมีอยู่อันนึงโอเค เราเหลืออะไรบ้าง
อ้าวบอร์ดเล็กได้อันเดียวนี่หว่า
นั่งได้2คนลำนี้อีกลำหนึ่งนั่งได้คนเดียว
อยากให้นั่งสองคนน่ะ
ไปด้วยกันหมดจะดีมากเลยพี่ว่า เอางี้เอาตัวแพ็กเกจเอาไว้หลังนี้ไหมเค้กเอาไว้กับกระเป๋าพี่ดีกว่าเนาะ
เออ
มันเก็บได้อยู่นี่หว่าใช่ใช่ใช่
แบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกันมันจะได้มี
ได้หมดไหม
สล็อต พี่เหลืออีก2สล็อต
ผมเหลืออีกสล็อตหนึ่ง
ผมเป็นเหลือผมเป็นเหลือหนึ่งสล็อตไปเลยผมเหลือหนึ่งสล็อต
โอเค beacon เอาไปไหม เราจะไปที่ดวงจันทร์กันนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยเนาะ ไป ที่ดวงจันทร์กันเลยครับผม ไม่ได้เล่นนานโอ้โหแหม คิดถึงเกมนี้เหลือเกิน
เฮ้ยลงจุดตรงจุดนี้พอดีเลยอะ
จุดไหน
จุดนี้ไหม ตรงจุด
ไงนี่ไง
โอเค ลงซ้ายใช่ไหม โอเคนี่นะครับเราจะมาเปิดจุดที่มันเป็นหิน ตัวนี้แหละที่มันเป็นเสาอากาศเรืองแสงเนี่ยจะเปิดให้ครบนะครับ ไม่รู้ว่าดวงจันทร์มันมีทั้งหมดกี่ตำแหน่งเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่จุดแรกก่อนเนาะเดี๋ยวให้น้องๆประกอบรถช่วยกัน นะครับ โอเคเรามาถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวขนของลงก่อนนะฮะ
เอาไว้ข้างล่างเลยก็ได้พี่
โอเค
ประกอบข้างล่างเลยก็ได้
อ่ะ
ประกอบไหนประกอบล่างเหรอ
เพราะว่ามีที่ขุดอยู่ ไม่น่าเป็นไร
โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวพี่เปิดรถนะ เอาไปเอาไปอุปกรณ์เต็มเลย
เอา
อันนี้คือสิ่งที่พวกเราห่อมานะฮะเหมือนปิ่นโตอะไรพวกนี้
ร้อนเลย
อันนี้ถังเก็บดิน
ร้อนเลยไปเที่ยวกัน
ขาดไม่ได้คือไฟฟ้านะฮะห้ามหายห้ามพัง คือตัวนี้นะครับ อ้าวเรามี2อันเหรอไฟฟ้า
ใช่ต้องสอง
อ๋อใช่ใช่ใช่มันต้องใช้พลังงาน2อันนะครับ
เอาไข่เดียว
รถคันนี้เป็นรถ ขุดเฉพาะนะครับอันนี้เรามาสำรวจดวงจันทร์ ไอ้พวกนี้เป็นอะไรเอาไปเก็บไว้นะตรงนี้
ปักบีคอนไหมเดี๋ยวผมปักเองก็ได้
โอเคมีคอนปักไว้ เดี๋ยวเราไปทางทิศ เดี๋ยวนะจากตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ไปทางทิศ N นะครับ N คือตรงหน้าเราเนี่ยไอ้เสาหินเนี่ย เสาหินอวกาศเรียกคำนี้แล้วกันหินอวกาศไอ้เหี้ย โอเคกระตุกหน่อยช่างมันนะฮะมันเป็นการเซฟขออภัยด้วย
ขึ้นรถครับ
นะครับไปเลย
เชิญเลยเชิญเลยไปเลย เราจะไปที่จุดแรกกันก่อนนะครับ เอ้ยแรงเหลือเกินรถคันนี้ โอ้ ลงข้างล่างอีกครับใช่ไหม
เอาเก็บดินก่อน
โอเคโอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ
กระโดดใส่มันดูพี่ แล้วพี่จะ
เดี๋ยวนะ ถ้าพี่ตายพี่จะมาหาได้ไหมเนี่ย
สู่ความเวิ้งว้าง
ไปเกิดอยู่
อันไกลโพ้น
ไปเกิดอยู่ดาวนะ
น่าจะเกิดอยู่ยานนี่แหละเมื่อผมไปตายนะ
ใช่ไหม ลองดูไหม
เออเกิดอยู่ยานนั่นไหนเนี่ยยานเลย
คลิปมันจะยาวนะถ้าลอง
ยานเลย
<laughs> คลิปมันจะยาวกว่าเดิมนะ อ๋อเรา3คนนะฮะ จริงๆกับผมไม่ใช่คนขับนะน้องเกมเป็นคนขับ คนตัวสีเขียวอ่ะ ผมอยู่คนกลาง
ไม่ใช่คนขับอยู่กลางนะ
แต่คนกลางนั่งตรงพวงมาลัยมันก็ว่าไงวะเนี่ย โอเค
จุดจุดจุดปีดปีด
โอเค
โอเคพี่ลงนะ
น่าได้มั้ง
เอาตก
เสียบนะ
เจ็บเลย
เสียบไปโดน อันนะอ๋อโอเค นะครับเราจะเป็นยังไงกันนะครับ ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะเห็นไหมสเกลตรงแถบหลอดไฟฟ้าเนี่ย พลังไฟฟ้าน่าจะพอดี RTG 2 อันนะครับตัวนี้ บักเด้อบักเด้อ
moonwalk moonwalk
<laughs> โอ้ ว้าว อันนี้คือจุดแรกที่ดวงจันทร์นะครับ ไหนครับไปดูซิ เป็นไงบ้างเกม
จุด
มันมีแค่2จุดนะครับเพื่อนๆสังเกตไหม จุดนี้กับจุดนี้ มันจะมีโหนด2โหนด
ใต้
เราทะลุไปโหนดกลางเลยไหมหรือยังไง
เดี๋ยว ทะลุเลย
เราลองทะลุดูไหม
ทะลุไหม
เอาลองดูเกมลองทะลุไปโหนดกลางเลยเกมลองเลย
ต้องลองก็ต้องลอง นะ
ทะลุหน่วยกลางไงพี่
พี่ต้องออกก่อนเดี๋ยวให้เกม
เจาะ เจาะลงแกนโลกเลยอะ
อ๋อได้
โอเค โอเค let's go
อะไรวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันแข็งเจาะไม่ได้ ไปเจาะที่อื่นก็ได้เกมอันนี้มันขรุขระมันขึ้นยาก เจาะไปเลย ภารกิจเราวันนี้คือมาถึงดวงจันทร์แล้วเราจะมาเปิดตัวเสาที่เป็นหินนะฮะให้ครบทั้ง2เสาก็ได้หรืออาจจะไปตรงกลางเลย แล้วเราก็จะไปหา Easter egg ที่มันเป็นยานอวกาศที่ เขายังไงล่ะ เป็นยานอวกาศที่ อเมริกาสร้างไว้ ไอ้แร่สีม่วงนี่มันคือแร่อะไรเกม
เดี๋ยวดาวเราก็มีนะ
รู้สึกว่ามันจะลงตรงกลางแกนแล้วเนี่ย
ซินละ
โหแม่งอีกฝั่งหนึ่งของดาวซะละ เจอละ
นี่ไงเจอแล้วโอ้ไกลจัง
โอเค ลงก่อน
โอ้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 อิเซ
อันนี้คือ
เอ้ย
ใจกลางของดวงจันทร์นะฮะ โอเคไปเลย ทุกคนมาเลย
ไป เดี๋ยวเกมสร้าง
อ๋อนี่ไง
แลนด์มาร์คไว้
มันจะเป็นแกนนี่ไงเป็นแกนใหญ่ๆนี่ไง นี่ไงมันจะเป็นแกนยาวๆนี่ก็คือเป็นแกนที่มันบอกตำแหน่งพี่คิดว่านะ
โอ้โอ้โอ้
โอเค
ใช้แร่อะไรเปิดวะเนี่ย
มันให้เอาแร่หน้าตาแบบนี้เค้กคือแร่อะไรวะ
อืมเนี่ยอย่างเนาะ
เดี๋ยวพี่ขอเปิด
เฮ้ย หรือต้องเอามาจากดาวเราหรือเปล่า
หรือเปล่า
ทำไมหน้าตาเหมือนเอามาจากดาวเราเลย
นะมันดูไงวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดู resources ก่อนนะครับมันคือแร่อะไร ต้องเปิดอันนี้ฮะถ้าไม่เปิดพวกเราจำไม่ได้ครับมันคือซิงค์ครับเค้กมันคือซิงค์
อืม ไม่สิ ไม่สิ อยู่บ้านซิงอยู่บ้าน
ต้องกลับบ้านไหมเนี่ย
ใช่ซิงอยู่บ้าน ไม่กระดูดเอาจะไปเผาอะต้องเผาเอาอ่ะมันมีอยู่ซินเนี่ยอยู่ในนี่แหละมันต้องเผา
มันจะเสียเวลาไหมหรือเราไปเอาที่บ้านเลย
สร้างเครื่องเผา
หรือยังไงเราไปเอาที่บ้านไหม
ได้หมด
เนาะเอาเกมอยู่เนี่ย
ผมอยู่ข้างบนพี่
โอเคถ้างั้นเราไปเอาซิงก่อนเค้ก แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดเสาอากาศให้ครบทุกเสานี่หว่าเราเข้ามาเสาเดียวแล้วได้เลยมันบอกตำแหน่งตรงกลางของดาวใช่ไหม ฝั่งไหน
ใช่ใช่
ฝั่งไหนมาเกม เค้กอยู่ไหนเค้ก
ที่ผม ทำไว้อะ เดี๋ยวผมลงไปรับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เค้กอีกฝั่งนึงเค้กคนละฝั่ง
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งอีกฝั่งนึงต้องการฝั่ง
อีกฝั่งนึง ยังไงเจอแล้วฝั่งนึงเฮ้ยทำไม
นี่ไงเจอแล้ว
เห็นเกมละ
มาขึ้นมา
โอเค อ๋อเค้กเติมไฮไดรซินให้พี่เหรอ แจ๋วแจ๋ว อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงแง่งหำนี่ไงแง่งหำไอ้เหี้ย โอเคเค้กมา เค้กอะไรล่ะ
กำลังขึ้นไปพี่
โอเค
ไปกินเอา
ใช่ใช่ใช่
เอาเก็บนะ
โอ้ยเหลือเฟือแล้วมั้งแค่นี้
แค่นี้ก็พอไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้
เยี่ยม โอเค
โอ้
อันนี้คือการ save นะฮะช่างมันกระตุกช่างมัน แต่มันลื่นอยู่โอเคอ้าวขึ้นไปบน
ขึ้นหมดยังเลย
ผิวดาวเลยครับดวงจันทร์
คือหมาย
โอเคเดี๋ยวตอนเราลงมารอบหน้าเราขุดอีกรูนึง เนาะ
เนี่ยครับ
ตอนแรกพี่เข้าใจว่ามันมี4จุด ใช่ไหมเอ้ยมันก็ไม่ลึกนี่หว่าแป๊บเดียวก็ถึงละ
ไม่ลึกนะดวงจันทร์ไม่ลึกเลย
ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวถึงละ อันนี้คือด้านนอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะกำลังทำเอาตัวนี้ครับไปเผาให้มันได้ซิงค์ให้มันได้ซิงค์เพื่อที่จะไปเปิด เอาหินของดวงจันทร์นะครับ ขึ้นมานะครับ ขอแต่พลังงานไฟฟ้ามีทำที่ไหนก็ได้ เนาะใช่ไหม
ใช่
เดซินอยู่
ทำอะไรก็ได้ โอเค
เต็มเลย
ขี่ขึ้นไปเอาข้างบนได้ไหม
เอาข้างบนเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปอันนี้เองเอ้ยพี่เหยียบใครอะโทษโทษโทษ
ใช่ อย่าโป๊ะอย่า
เหยียบสองคนเลย
สร้างเครื่องพิมพ์เล็กก่อน
ลงมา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  เดี๋ยวปักอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวคอมพาวก่อน
โอเคปักอยู่นี่ โอเค
คอมพาวก็หล่นจุดตรงทางข้างบน
เออ
เต็มเลย
เก็บไว้ละ
เยี่ยมเลย
อันนี้คือ research นะครับ ดูซิว่าเขาจะได้อะไร เห็นไหมครับเพื่อนๆเราสามารถกดได้นะสแกนปุ๊บโอ้400เลยนะโอเค
เอ้าเครื่องปิ้นไฟขึ้นรถ
อ๋อจะเอาไฟใช่ไหม
เอาใส่ข้างหลังก็ได้
อ๋อใส่หลังใส่หลัง มันรกซะเหลือเกินเดี๋ยวพี่ออกให้ ต้นมะเขือเนี่ยเฮ้ย ต้นอะไรเนี่ย <laughs> ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะทำ ฐานที่เอาไว้เผาแร่นะฮะเผาแร่ให้มันได้ซิงค์
ได้อะไรวะ ได้เรซิน
เรซินมีไหม beacon เลย
เกี่ยมสิ
โอเคอันนี้คืออะไรครับแพลตฟอร์มเล็กโอเคเอาไว้ใช้งานแบบ
ตอนนั้น
ง่ายๆ
ใช้ได้เหรอ
ได้ไหม ได้
ได้ อ๋อ
ฐาน
ทำแพลตฟอร์มกลางอะ
กลางใช้คอมพาว
คอมพาวอยู่นู้นเทียบเลย
compound โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพมาตอนที่เราจะกำลังเผานะฮะเอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เรากำลังลงไปข้างล่างเลยนะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ โอเค โอเคครับและตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่อยู่บนหลังผมก็คือเอาตอนนี้เปิดไม่ได้เอาเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันตอนถึงที่หมาย
ขึ้นกันหมดยัง
เราได้ซิงค์มาแล้วนะครับขึ้นครบทุกคนแล้วโอเคเราจะลงไปที่เดิมนะฮะเราจะไปเอาหินของดวงจันทร์มานะครับ
มาแล้ว
ดูซิว่ามันจะปลดล็อก achievement อะไรหรือเปล่าเพราะว่าเรายังไม่เคยมากันเลยนะครับเอาลองดู ใครสนใจก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะครับเพลินๆนะฮะเกมนี้ กินเวลาสุดๆไปเลย เอาไว้ฆ่าเวลาเล่นกับเพื่อนๆนะครับ บอกเลยว่าสุดตีน
ลงทางนี้แล้ว
หัวตาสุดตีน <laughs> ลงทางใหม่ก็ได้ แป๊บเดียวถึงแล้ว ไอ้สีชมพูนี่ก็คือแร่ที่เอาไว้ทำกระจกนะฮะ ไว้ทำ beacon ในตัวเนี้ย glass นั่นเองนะครับ สวยเหมือนกันนะเนี่ย บางคนก็เพิ่งมาดูนะฮะ อันนี้คือเกมสำรวจดวงดาวไม่ใช่เกมเอาตัวรอดธรรมดานะฮะเราสามารถเล่นให้เขาจบได้นะครับ ย้ำก่อนว่าเล่นจบได้สนุกด้วย นะครับสำหรับคนที่ชอบนะ เจาะลงไปเลยจะเป็นไงเกม
จะลอยพี่
โอเค
ลอยดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเราไม่มีไอ้ลอกดึงรถ โอเคเกมเอารถจอดไว้แล้วก็ลงมาด้วยกัน เดี๋ยวเราลงไปพร้อมกันนะครับ
แล้ว
มาเลย
อะไร
เค้กอันนี้เกม โอเคพร้อมนะ
สามแห่ง
กระโดดร่ม
ครับ
Let's go
จะเข้าช่องแคบเข้าได้ไหมเข้าได้ โอเคพี่เข้ามาถึงแล้วครับ ทุกคน
แต่ทำ mark ไว้ก่อน
โอ๊ย ใส่เลยพี่
อ้าวใส่คนละอันใส่เลยใส่เลย
อ๋อหายไปไหน
เอ้ยเอ้ยมันลอย มันไม่มีแรงโน้มถ่วงลืม
อันเดียวก็ได้นะพี่
อันเดียว
ไงโผล่ละ
มันน่าจะได้สัก2อันใช่ไหมดูดิ2อันไหม2อัน ถ้าเอาไปอีกอันนึงจะได้ไหมพี่อยากรู้ แสดงว่าอ๋อแสดงว่าได้เรื่อยๆใช่ไหม
ได้
เออแสดงว่าอยู่บนดาวโลกเราแสดงว่าอีก ทำกี่ครั้งก็ได้เอาทุกคนบินขึ้นมา
ทางนี้พี่ทางนี้ ยังไม่เสร็จเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ้าว ใส่เลยพี่เค้กใส่เลย ตอนนี้นะฮะ แร่ตัวนี้เราจะได้หินตัวนี้มาครับของดวงจันทร์ย้ำว่าตัวนี้คือดวงจันทร์นะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวผมขอดูเลยนะคนแรกนะ มันคืออะไรนี่ O W D Stone หินเหี้ยอะไรวะเนี่ย แสดงว่าเราต้องเก็บหินทั้งหมดให้ครบทุกดวงดาวเพื่อที่จะไปเปิดไอยานอวกาศตรงนู้นใช่ไหมเกม ใช่ไหม
ใช่
Dim Node นั่นใช่ไหม Cosmic อะไรเนี่ย Evolution เนี่ยไม่รู้มันคืออะไรมันน่าจะเป็นประตูมิติมั้งผมคิดว่าผมเดานะ แสดงว่าเราเปิดแค่ฝั่งเดียวก็ลงมาแกนกลางได้นี่หว่า ฉะนั้นแล้ว เราจะขึ้น
หรือว่ามันแยกกัน
อะไรนะ
ที่จริงมันต้องเปิดหมด
เปิดหมดจะได้ achievement ใช่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะมันอาจจะแยกกันก็ได้อาจจะเปิดอันไหนก่อนก็ได้อะไร
ต้อง
เราลองไปเปิดจุดนี้ไหมเผื่อเรา achievement
แต่ทำไมมันไม่ได้เออมันไม่ได้ achievement อ่ะ
เออ นั่นแหละเผื่อมัน unlock เราไปเปิดสักจุดดูไหม
โอเค
เนาะ
ใช่
โอเคไปเปิดจุดนี้แล้วก็จะไปหา Easter egg แล้วก็น่าจะจบคลิปนี้นะฮะทุกคนใช้เวลานานเลยพวกเราเล่นประมาณ4ชั่วโมงแล้วนะครับเพื่อนๆหยอกหยอกหยอกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเอง เหยียบได้ไหมเหยียบได้ปะเค้ก
ใส่ไปได้
เอา ทางออกเลยล่ะ เค้กอยู่ไหนเอ่ย
นี่พี่ นี่
พี่หาน้องไม่เจอ
เห็นปะ
อ้าวชิบหายแล้วได้ยินแต่เสียง
บินขึ้นมาบินขึ้นมา
อ๋อให้บินใช่ไหม อ๋อโอเคละ เสาบังเสาบัง แกนกลาง ดวงดาวมันบัง อ๋อมันดูด ขึ้นรถรอเลยครับอาจจะกระตุกหน่อยนะ ขึ้นรถรอเลย
ขึ้นมายัง
ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นทีหลัง โอเค
พี่โอขึ้นยัง
กำลังขึ้นครับ
ยัง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดอีกจุดหนึ่งแล้วก็หา Easter egg นะฮะ
ไม่รู้อ่ะไปตามแนวทางช้างเผือกอ่ะ
พี่ว่ามันมีอันเดียวไงไปเส้นไหนก็เจอ จริงไหมจะออกล่างออกบนก็เจอตรงนี้เหมือนเดิมใช่ไหม
ไปตามแนวทางช้างเผือกเลยไง
อ๋อนี่ไงทางช้างเผือกโอเคละ แน่มีทางช้างเผือกด้วย
นี่ไงทางช้างเผือก
เฮ้ยใครมาก่อน
<chuckles> อันนี้ฐานเรามาเนี่ย
ไอ้ที่เราเคยมาตอนแรกนี่หว่ามีเสาอากาศ
ฐานแร่
ใจหมด
ที่เราไม่สามารถเปิดได้นะครับใน part แรกๆเลย part 2 part 3มั้งถ้าจำไม่ผิด
ผมถึง เอ้า
จะมาจิ๊กกะจิ๊กโอ้โหเป็นอะไรเนี่ย
โอ๊ย <laughs> เดียว
เหมือนเค้กมีพลังงาน
<chuckles>
เออหลายรอบแล้ว
แค่สะกิดด้วยนิ้วเท้าเมื่อกี้นี่ยังไม่ได้เตะนะเนี่ยแค่สะกิดปิวนะครับเมื่อกี้ปิว
เออ แค่สะกิด โอ้ สุดยอดจริง
เกมบอกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้ถ้าจุดนี้ปลดล็อกสำเร็จถ้าเราได้ achievement แสดงว่าเราต้องไปเปิดให้ครบทั้ง6จุดดาวแรกของเรา นะครับดูนะ
ถ้าไม่ได้ก็อาจจะ มันไม่มี achievement อยู่ดวงนี้ <chuckles>
ใช่ถ้าไม่ได้ achievement ข้างจอก็ ดาวดวงนี้คงไม่มี
เฮ้ยแต่มันมี
คงเป็นดาวดวงหน้า
ไอ้นี่นะ
อ๋อ
มันมีเป็นยานอวกาศรอบรอบอ่ะเวลาเราเปิดแกนกลาง
ใช่ไม่แน่นะไม่แน่ แต่เราก็เอาหินเข้ามาเลยไงเนี่ยหินเนี่ย หินที่พี่ถือเนี่ย
ไม่รู้มันต้องทำอะไรเราต้องไปดูก่อน
เราลองขี่ไปดูไหม ใน part นี่แหละขี่ไปดูหรือใน part หน้าค่อยไปดู ลองดูสิ achievement ไม่ unlock นะ
ไม่ unlock
เนี่ย
เรา
น่าจะไม่มี
เดี๋ยวนะพี่ขอดูหน่อย
ไม่มี achievement
เราครบ ทั้งสองด้านนะครับ active เอ้าพี่กดอะไรวะ
อ๋อไปไสไปไสวาร์ป <chuckles> วาร์ปไปทำไม
พี่กดอ๋อโอเคเข้าใจละ เราคือจุดตรงนี้เราคลิกไม่ได้คลิกอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นการ warp เดี๋ยวรอพี่นั่นแหละพี่ warp ไปอ๋อมันเอาไว้ warp นี่เอง teleport ที่จริงพี่คิดว่าน่าจะเป็นจุดเดียวก็ได้นะเค้ก
ได้แต่อันนี้มันอาจไม่มี
ว่าน่า
achievement
จุดเดียวแล้วไปตรงกลางดาวได้เลยหาวิธีการเจาะเอาแกนดวงดาวให้มันได้อะ
ผมว่าน่าจะเป็นแบบ ถ้าเราแบบ ทรัพยากรไม่พออะไรเงี้ยก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งเลย
เป็นการ teleport ในตัวอ๋อไอตัวนี้เอาไว้ teleport แล้วกันเพิ่งรู้นะเนี่ยไอ้เหี้ย
วาร์ป วาร์ปเสย
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุด
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวเราไปสำรวจตรง Easter egg นะครับเดี๋ยวเราจะได้ปิดคลิปกันในคลิปนี้นะครับอาจจะกระตุกหน่อยไม่เป็นไรเป็นการ save นะครับ เชิญเลย
ขึ้นมายัง
ขับต่อเลย บางคนเล่นคนเดียวมันอาจจะนานหน่อยนะครับต้องแนะนำให้เล่นกับเพื่อนช่วยกันหาทรัพยากรมันจะได้ไวๆนะครับโอเคจอดก่อนนะครับ โอเคลงมาด้วยกัน
แล้วเอาอันนี้เสียบมันได้อะไรเนี่ย
มันมีที่เสียบเหรอ
ถ้าเสียบ นี่ไง <chuckles>
มันคืออะไรวะเค้กลองเอามาเสียบ
อะไร
มันเสียบได้ปะ อาจจะซ่อมก็ได้
กลับมา
อันนี้เป็นเศษเหล็ก
กด F คืออะไร Take photo
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้อ๋อมันให้ถ่ายภาพเหรอ
กล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่ในเค้ก
ไม่รู้อะ ไม่รู้ผมอ้าว
เอ้ย
<laughs> กล้องอยู่หน้าบันได
<chuckles>
เท่ป่ะ
ติด นี่ต้องมายืนนี่
โอเคเอาหันหน้าไปทางไหน
เออ
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ที่บังคับยากชิบหายเลยสัส
เราเข้าได้ปะเนี่ย เข้าไม่ได้
กดตรงไหน
เข้ามา กด F นี่
Take a photo พี่กดเอง นะครับเพื่อนๆภาพแห่งประวัติศาสตร์เลยนะฮะของ
เท่
<chuckles>
COCKYFOXZY นะฮะ ดูทุกคนดูในภาพนะคนซ้ายสุดเนี่ยหล่อที่สุดละ <laughs> คนกลางน้องเกมใช่ไหม คนขวาสุดพี่เค้กโอเค
ใช่ๆ
ภาพแรกเท่สุดแล้วภาพแรก
อ๋อมันให้แค่ถ่ายภาพเฉยๆไอ้เหี้ยนึกว่ามีอะไรมันมีอะไรให้เสียบปลั๊กวะเนี่ย
Yeah, flight controllers, about 15
นี่มีแต่
เฮ้ยเดี๋ยวมันพูดอะไรวะเค้ก
seconds to CSM
เฮ้ยเดี๋ยว
มันพูดได้
เหมือนได้ยินเสียงเลยอะ
44 45 44มันพูดอะไรเมื่อกี้อะไรนะ
พี่ถ่ายภาพมา
ทางโลกเขาติดต่อมา
<chuckles> ก็ไม่ได้
เข้าไม่ได้เหยียบได้ไหมอยากลองเหยียบ
CSM Act. Roger, CSM.
เอ้า
ทุกคนมานี่ครับหันหน้ามาทางพี่เลย โอเคเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งกดเยอะไปเยอะไป
โอ๊ย
AOS CSM.
โอเค โอเคเอาละครับเพื่อนๆครับบทสรุปใน part นี้เราก็เจอแล้วนะฮะแกนดวงดาวได้หินมาแล้วนะหินตัวนี้สรุป
Columbia, Houston, we're standing by, over.
หินตัวนี้มันพูดอะไรกันมันไม่รู้
ได้ไง
เอ๊ะมันพูดอะไร
เราได้หินตัวนี้มาแล้วนะครับ
เฮ้ยมีคนติดต่อมา
เหรอ
ตอบไปดิ
นี่ ตอบกลับเลยตอบกลับ
ตอบกลับไม่ได้เอางี้อ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตอบมาดิ
part ต่อไปพวกเราสามคนก็ เดี๋ยว
Lock that in. We got the high gain now.
มาเจอกันใน part ที่เท่าไหร่ที่10ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปสำรวจอีกดาวดวงหนึ่งนะครับมันมีทั้งหมด 7 ดวงดาวนะครับเราจะเปิดให้หมดเลยแกนดวงดาวนะครับ
That's affirmative. That'll work. Locking up.
ในวันนี้เราก็เจอยาน อวกาศของ
Get That's affirmative.
สหรัฐอเมริกานะครับมันพูดอะไรไม่รู้ของมันนะข้างในเดี๋ยวเดินวนสักรอบหนึ่งนะฮะก่อนลาจากเพื่อนๆนะฮะใน part นี้ เห็นไหมเห็นดวงดาวข้างบนด้วย
Columbia, Houston, over.
เยอะมากนะครับ โอเคคำพูดวาจาใดที่ไม่สุภาพก็ขออภัย ไว้ล่วงหน้านะครับอาจจะมี
Fox 5 by Mike, how did it go, over?
มากน้อยแล้วแต่คลิป เป็นจังหวะที่พวกเราพูด กันเดินไม่รู้ตัว
ไฟเข้าได้ไหมวะเดี๋ยวลองต่อไป
โอเคถ้างั้นแล้วพวกเราขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม
We copy out.